วิธีการยกดัมสำหรับมือใหม่ สวัสดีครับ ผมนายนิวัฒน์ภูผาสุข วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธียกดัมสำหรับมือใหม่ กับรถบรรทุกอีซูซุ รุ่น FRR 210 แรงม้า เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับ สำหรับอุปกรณ์หลักๆที่ใช้ในการยกดัม ก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะมี คันยกดัมนะครับคันยกดัม แล้วก็ สวิตช์เปิดปิด PTO หรือที่เราเรียกกันว่าเกียร์ฝาก ครับมาดูวิธีการยกดัม อันดับแรกเราต้องเปิดสวิตช์เครื่องยนต์ก่อนนะครับ แล้วก็เหยียบคลัตช์ให้สุด เหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเราก็มากด สวิตช์ เพื่อเปิด PTO นะครับ พอเปิด PTO เสร็จ เราก็ยกคันยกดัมขึ้น แล้วเราก็ปล่อยคลัตช์นะครับ ปล่อยคลัตช์ เพื่อที่จะให้กระบะดัมเรายกขึ้นถ้าเราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วเราก็ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ ตำแหน่งดัมเราก็จะอยู่ตรงที่เราเหยียบคลัตช์สุดแล้วนะครับ แล้วการที่เราจะเอาดัมลง เราก็ต้องปิด PTO ทุกครั้ง เพื่อเป็นการบำรุงรักษานะครับ กระบอกดัมไฮดรอลิกเรา ก็กระบะดัมเราก็จะมาอยู่ตำแหน่งเดิม ครับผม ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธียกดัม สำหรับมือใหม่ ในช่วงที่ผมแนะนำมาน่าจะเป็นประโยชน์ให้ลูกค้าได้มากพอสมควร สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เข้ามารับชม ก็ขอ ความร่วมมือในการกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนายนิวัฒน์ภูผาสุขที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์เบอร์ติดต่อโดยตรงเลย 0838348595 0838348595 สำหรับวันนี้ผมก็ขอ สวัสดีครับ